เริ่มกังวลเริ่มสับสนเต็มที เรื่องที่มีเกิดคำถามข้างใน ก็ไม่รู้ที่เป็นมันคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเองขึ้นทุกทุกที บอกตัวเองว่าอย่าไปคิดกันเลย ระวังเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ แต่ยิ่งนานก็ยิ่งไม่ค่อยจะดี ใจฉันมีมันเริ่มไม่เหมือนเดิม มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
Five Live กับวันสามห้า
เย้
แล้วก็ต้องขอต้อนรับคุณแบงค์ด้วย
อะไรครับ
ใช่
นี่แบงค์จาก tempo-po นั่นเองครับ
ใช่ฮะมา
เทมโปโป
ผมขอต้อนรับสู่รายการ Five Live นะครับแบงค์ครับ
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็จะ
ครับ
ครับผม
มาอยู่ด้วยกันทุกวันเลยนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็จะมาทำความรู้จักน้องๆในวงนี้กันทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วครับ
ซึ่งวันนี้นะครับแบงค์ไม่ได้มาท่านเดียวนะครับยังพาเพื่อนมาอีกสามสมาชิกด้วยกัน
ดีเลยฮะ อืม
ครับ
ใช่แล้วครับ
นะครับผมเอาเป็นว่าต้อนรับพวกเขาเลยไหม
ทำความรู้จักกับพวกเขาในช่วงนี้ของเราก่อนครับกับคำถามล้วงลับมากมายในช่วง
ครับ
กล้องทางนี้ฮะ tempo-po twenty Secret
Yeah
Tempopo's twenty Secrets.
นี่แหละครับ นะฮะก็เอาเป็นว่าต้องขอต้อนรับกันอ๊อฟและ Oung-Ing เข้าสู่รายการ Five Live ด้วยละกันนะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับขอต้อนรับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะฮะ
ใช่แล้วนะฮะ
น่า
แล้ว
วันนี้แล้วก็มีคำถาม
อีกห้าคำถาม
เป็นคำถามล้วงลับที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับพวกเขามากขึ้นเข้าไปอีก
ครับ
ถูกต้องนะฮะ เริ่มที่คำถามแรกก่อนเลย
ครับ
ครับ
คำถามแรกนะเขาบอกว่าโบไซเบอร์เจอคู่แข่งฮะขอโทษ
ฮะ
นี่
ทำไมพี่ชายผมคนนี้ทำไมครับพี่
โอ้ไอทีสุดในแก๊งแล้ว นี่เล่นมี Facebook เล่นมานานยัง
โอ้โห
ผมเล่นมาตั้งสองเดือนแล้วฮะ
ดูสิ
นี่ กดกดกดเป็นภาษาเป็นยังครับเนี่ย
อะไรนะ
กดเปลี่ยนภาษาเป็นยัง
เอ้าเรียกแม่สิครับ
คุณไปเลยคุณเชิญเลย
ไปเลยดีกว่า
ไปเลย
เอาแล้วไงแล้วไง
นะฮะ
ไปเขียนกระดานน้ำเหมือนเดิมนะป้าเลยนะฮะเขาบอกงี้ครับเขาคนนี้ครับเล่น Facebook เป็น
ครับ
ตั้งสองอาทิตย์แน่
ตั้งสองอาทิตย์ ต้องชูป้ายกันแล้วว่าเป็นใครต้องชูป้ายกันแล้วหนึ่ง
เอาละ ครับ
สองสาม
อ่าเจอไหม
อ้าว
อ่า
อ่า
อย่างนี้เอกฉันท์ครับกันครับ
ไม่ใช่ต้องบอกก่อนไม่ใช่สองอาทิตย์คือสองเดือนครับเท่าระยะเวลาของ
ครับ เฮ้ยโบเลยเหรอ
อุ้ยไม่ต้องแก้ตัวมันน้อยอยู่ดีอ่ะ
รายการแม้
เอางี้
เท่าระยะเวลาของ tempo-po
เอางี้สมัครเองป่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
นั่นไง
แต่ตอนนี้เล่นเป็นยังอัพโหลดเป็นยังอัพโหลด
เล่นเป็นที่บ้านเขายังมีคอมที่ใช้แผ่นใหญ่เลย
ยังคือคือตอนนี้ที่เล่น
ดูโหป๊อปปี้เอเหรอโหโหเก่ามากยัง
ไม่ใช่
ครับคือตอนนี้ที่เล่นได้ก็จะมีแค่เม้นตอบกลับอ่านอะไรอย่างนี้
ไงฮะ เออ โอเค
อ๋อโอเคแล้ว
ครับ
ผมเข้าใจผมเข้าใจลง อยากจะอัพโหลดเป็นวันหลังโทรหาพี่เปลี่ยน
นี่ไงคุยคุยเลยเออ
เอาคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับ
ครับ
มีตีน่าที่ไหนเจอคนนี้ที่นั่น
อ่า
ตัวติดกันเลยเหรอ
หนึ่ง สองสาม Oung-Ing
Oung-Ing
ต้องถามแล้วทำไมตัวติดกับตีน่าล่ะหรือว่ายังไงครับ
ฮะ
Oung-Ing
ติดกันก็แปลกแล้วพี่
อ้าว
ฮะ
แล้วมันยังไงทำไมถึงได้ไป
อะไรอะไรนะ
เป็นแฟนคลับเขา
อ๋อ
อ๋อชื่นชอบผลงาน
ชื่นชอบอะไรในตีน่าดีกว่า
ชื่นชอบความเป็นเอกลักษณ์ของเขาซึ่งแบบไม่ค่อยมีผู้หญิงทำแบบนี้เท่าไหร่
ครับผม นะมันดูเท่นะเป็นหญิง แบบห้าวๆเท่ๆอะไรอย่างงี้
yeah yeah ใช่ละค่ะ
นะครับและนี่ก็คือ Oung-Ing
เออแต่ก็เหมาะกับ character เขานะเพอก็ผมสั้นเหมือน
ใช่ผมสั้น
ใช่
กันเลย
เป็นแบบ
ใช่
นะ
สาวร็อกเหมือนกันไงอะไรแบบนี้
ใช่
ครับ
ครับผม
เฮ้ย
ไม่
เป็นไรเป็นไรใครทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวร็อกเหมือนกันเหรอ
แมน
ตก
มาข้อต่อไปดีกว่าครับ
ฮะ ครับ
คำถามต่อไปนะฮะเป็นโอ้โหเป็นคำถามสะเทือนขวัญมาก
ครับ ฮะ
เกิดเหตุสะเทือนขวัญสัตว์โลกครับ
ครับ
ครับ
กระรอกเครียด
เออ
จนกัดตัวเองตาย
ป้าเหรอ
เดี๋ยวเลี้ยงยังไงเนี่ย
ผมขอรู้ตัวก่อนแล้วค่อยมาพูดคุยดีกว่า
เออ เออ
ชูป้ายเลยครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
เอาอีกแล้ว
กัน
กัน
คือยังไงเราไปปล่อยกระรอกในไร่ฝิ่นหรืออะไรแล้วติดยา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นกระรอกอ่ะ
อันนี้บอกเลยเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งไม่ดีแม้แต่กระรอกยังไม่เอานะครับเพราะ
ไม่เอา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  no no no
ฉะนั้นเด็กๆไม่เอานะเราโน่นะ
ไม่ดี
คือมันไม่ใช่กระรอกครับคือมันเป็น
ไม่ดีอันนี้ไม่ดี ครับผม
sugar glider
อ๋อกระรอก
ครับ
คือว่า
บินที่เขา
อ๋อ
ใช่ใช่กระรอก
เรียกกระรอก
เฮ้ยผมอยากทำฟาร์มกระรอกบินมากเลยช่วงเด็กๆเรา
บิน
ครับผม
มีความฝัน
เออ
เราได้ทำไหม
คือว่า
นี่เรื่องจริงนะไม่เพ้อแต่ก็เพ้อเจ้อแหละต่อเลย
เออ
คือว่า
บ้าเฮ้ยแล้วยังไง
คือว่ากระรอกบินเนี่ยมันเป็นสัตว์กลางคืนแล้วคือกลางวันมันต้องพักผ่อนต้องนอนแล้ว
ครับผม อืม
เออ
คือด้วยด้วยการที่การรักสัตว์มากก็คือจะพกติดไปมหาลัยตลอดเวลาทำให้มันไม่ได้นอนทำให้ทำให้มันเครียด
เออ เออ อ๋อ
แล้วก็จนมันกัดตัวเองจนหนังมันหล่นแบบถลกมาตรงตรงท้องหมดเลย
โอ้ยจริงป่ะ
จนกันทนไม่ไหวจนจนกันทนไม่ไหว
ก็เลยกัดมันแทน
ต้องพาไปหาหมอ แล้วคือตอนแรกพาไปหาหมอคิดว่าจะเอออาการจะดีขึ้นเพราะหมอ ใส่ตรงใส่จานเหมือนหมาที่แบบกันกัดตัวเอง
อ๋อต้องคอเหรอ
อ่าอ่าลำโพงลำโพง
น่ารัก
ใช่
ลำโพง
ตอนแรกคิดว่าเออน่าจะหายสักพักอยู่ดีไปเรียนตอนกลางวันอยู่ดีมันก็แบบซึมซึมซึมสักพักตาย
อ่า
ก็เลยคิดว่าเอ้ยตกลงเป็นเพราะว่า
อ๋อ
ไปหาหมอหรือเปล่าเพราะว่าใส่จานแล้วมันหายใจไม่ออกหรือว่าเพราะว่ามันยิ่งเครียดกว่าเดิมก็เลยแบบอืม
เออ ก่อนตายผมนึกภาพออกสุดเสียงอะ
เดี๋ยวแทบตายยังหันษาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
กระรอกตายเลย ไม่ไหวไงครับ
แต่การเลี้ยงสัตว์นี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะต้อง
เดี๋ยว เอาเป็น
ใช่
เอาใจ
ว่า
ใช่
ใส่เยอะ
ต้องระวัง
นี่พร้อมดูมันหน่อยแล้วกันใครเลี้ยงสัตว์อะไรก็ดูว่ามันควรจะต้องดูแลยังไง
ๆใช่ครับ
ครับครับไม่เป็นไรเป็นบทเรียน
นะครับผมอ่ะมาข้อต่อไปดีกว่า
อีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับกินผิดหน้าบวมแน่เพราะแพ้ผงชูรสใครครับอ่า
ใครใครหนึ่งสองสาม อ่
แบงค์
แบงค์
นายแบงค์นักร้องของเราวันนี้
ยังไง ครับ
ยังไงยังไงแพ้ผงชูรสเหรอ
ฮะ
ครับผมคือมันมาโดยไม่รู้ตัวพี่
ครับ
อันอันนี้เป็นตั้งแต่เกิดเลยปะ
คือเพิ่งมาเริ่มเป็น ปีเนี้ยปีสองปีเนี้ยครับเพิ่งเริ่มเป็นเป็นหนักๆเลยก็คือกินไม่ได้อะไรที่ใส่ผงชูรสกินไปแล้วแบบไปรู้ตัวอีกทีตอนตื่นขึ้นมา
เออ
เอา
ปากบวมหน้าบวม
บัว
ใช่ใช่คือปากบวมไปเลยเหมือนโดนอะไรต่อยไปเลยครับ
เฮ้ยอันตรายนะเป็น
แล้วแล้วทำไงเราต้องไปหาหมอไหมแบบนั้นอ่ะ
คือมันจะหายไปเองภายในสองวันถัดมาอะไรเงี้ย
อ๋อจนกว่าเหมือนกับว่าผงชูรส
อื
ใช่ใช่ครับ
มันค่อยๆซา
ม
มันจะค่อยไปเอง
ออกไป
ก็ก็โอเคก็ก็ต้องระวังนะเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับอาหาร
เออนี่ก็แปลกนะ
วันก่อนก็เห็นคุณบวมมาเหมือนกันดิ
การกิน เออกินผงชูรสเหรอ
โดน โดนผู้หญิงตบปากมา
อย่าไปบอก
ไม่เอาไม่เอาเรื่องจริงมาล้อเล่น
เอาน้ำเราไป
คำถามสุดท้ายเลยผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส
ครับ
เพราะได้มะเขือเทศจิ้มเกลือครับ
อ่า
ใครครับผมหนึ่งสองสาม
ครับ
อ้าวมาอีก
แบงค์
แบงค์เอ้ย
แล้ว
อ้าวอีกแล้วเหรอ
ยังไงอ่ะ
เอาเอา
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วแล้ว
คุณ เอา
ห้าสี่สามสอง
อ๋อ
อ่าแบงค์
เอาซะว่าเหมือนไม่เห็นอะไรแล้วกันสรุปเป็นแบงค์เอกฉันท์
เออยังไง
อธิบายครับแบงค์
เออ
คือคือไม่เกี่ยวกับผิวพรรณเลยชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วครับ
ครับผม
อ๋อแต่กินเยอะ
คือมันอร่อยมันจะเหมือนเฟรนช์ฟรายอะไรประมาณเนี้ยมันจะกินแล้วมัน
ๆจิ้มอ่ะ
กินเล่นๆอย่างนั้นเลยเหรอ
กรอบๆอร่อยดีใช่ครับมันเป็น
เป็น snack
อ๋อ
มะเขือเทศเล็กๆเม็ดเล็กๆ
เล็กๆโอ้ย
เหมือน
อะไร
ดีนะ
ที่ใส่ในส้มตำอย่าง
เงี้ยฮะ
ต้องกินเยอะๆแบบพี่โบเนี่ยใช่อย่างงี้
นี้
นี่ไง
อ่า
ใช่ครับ
แต่ว่าที่ที่พี่ออฟตบกันเพราะว่าสงสัยการกินเลียนแบบพี่แบงค์แน่เลย
กินด้วยกันกินด้วยกันคือเดี๋ยวตอนนี้ฮิตแล้วเป็นเมนูฮิตประจำบ้านเทมโปโป้ไปแล้ว
ถ้าถ้าถ้าไม่อยากเหมือนใครก็จิ้มมูลสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาจิ้มเกลือดีแล้วจิ้มเกลือ
ฟัน
แต่ผิว
ดีแล้ว
เหลืองเลยบ้า
แต่ผิวเขาดีจริงเพราะมะเขือเทศเนี่ยแหละ
เออ ใช่แล้วครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรา
ใช่
ฮะ
รู้จักกันเลยรู้จักกันครับ
ทำได้ทำความรู้จักนะฮะกับสี่หนุ่ม
ครับ
tempo-po กันไปพอหอมปากหอมคอ
สี่
สี่ แต่นี่
ผมขอโทษผมขอโทษ
ยังไงครับเนี่ย
สี่สาวไอ้สี่หนุ่มกับหนึ่งสาว
สามหนุ่ม
คุณ
คิดว่าผมไม่ได้พูดอะไร
เมาอะไรมาเนี่ย
สามหนุ่มกับหนึ่งสาวโอเค
อ่า
โอเค
ครับ
พรุ่งนี้สามหนุ่มกับหนึ่งสาวจะมาพบกับเราอีกพร้อมกับวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องอ๊อฟของผมครับจะเตรียมเพลงมาโชว์อีกหนึ่งเพลงด้วยจะเป็นเพลงอะไรพรุ่งนี้รอติดตามกับคำถามอีกห้าข้อสุดท้ายรับรองเลยว่าจี๊ดทุกคำถามแน่นอนครับผม
ใช่ อ่า ครับครับ
ครับ
เอาล่ะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสี่คนมากเลยนะครับขอบคุณ
ครับผม
ฮะ
มากเลยนะครับ
ขอบคุณคร
แล้วไงเจอกันอีกเที่ยววันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ
ับ